แป้ง <laughs> น้อยหน่าลูกโตๆมาแล้วจ้า เบิ่งหมู่เจ้า ลูกใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้จะแกะลูกนี้ให้ดูนะคะ กินไปแล้วลูกหนึ่ง แต่อยากกินอีก ไปลักของแม่ย่ามานะเนี่ย เลือกเอาลูกสวยๆมาด้วย ทุกคน นี่ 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 มันแยะแล้ว เฮ้ย ทุกคน นี่ เป็นไง อร่อยอะ กินเมื่อกี้เนี่ยอร่อยมากเลย มันเป็นน้อยหน่า อร่อยมาก ใครจะกินยกมือขึ้น อาจจะได้ยินเสียงแทรกซ้อน เพราะว่ากำลังปั่นแคลเซียมอยู่จ้ะ ปั่นแคลเซียมบำรุงลำไยอยู่จ้า อร่อยมาก ใครจะกินก็มานะ บ๊ายบาย